ทุกครั้งที่เห็นพระจันทร์ จะคอยคิดถึงเธอเสมอเลย
เธอเหมาะกับดอกไม้มากเลยนะ สึนะ
งั้นเหรอ ถ้างั้นเธอเองก็เหมือนกับดวงจันทร์เลยนะ เป็นแสงสว่างของฉันน่ะ <laughs> ฉันสัญญาเลยนะ ฉันน่ะจะอยู่เพื่อปกป้องเธอ ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหนแล้วก็ตาม <laughs> เอโก เธอเป็นใครนะ
นี่เธอทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ฉันยังไม่ทำอะไรเลยนะ
เธอฆ่าพ่อแม่ฉัน ฉันเกลียดเธอไปให้พ้น
ไม่เป็นไรหรอกนะซึนารุ ถ้าเขาต้องการแบบนั้นก็คงต้องปล่อยเขาไป
นั่นสินะ อย่างที่แม่เขาพูดนั่นแหละ แต่ที่นี่ดูจะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่แล้ว เรารีบย้ายของออกจากที่นี่กันเถอะ
เออ ค่ะ
สึนะ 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 นี่สึนะ
อ๋อ เอนจิน
มวนคิดอะไรอยู่เนี่ย ฉันตะโกนตั้งนานแต่เธอไม่ได้ยินเนี่ยนะ
โทษที พอดีคิดอะไรไปเรื่อยนะ
อืมงั้นเหรอ ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว อืม สนใจไปฝึกหน่อยไหม
เอาสิ แล้วก็ผ่านไปอีกวันหนึ่งแล้วสินะ